โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยแปดสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบห้า คน อยู่ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการนิธิศักดิ์วันทอง การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาลงสู่สถานศึกษาของโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะบริหารหลักสูตรและวิชาการของโรงเรียน ได้มีมติในที่ประชุม ให้กำหนดหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กำหนดให้ครูประจำชั้น สอนตามตารางเรียนที่ฝ่ายวัดผลเป็นผู้กำหนด โดยจัดให้เรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่สิบ ชั่วโมงต่อปีการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดให้เรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดให้ผู้สอนประจำวิชาคือนายอารมณ์ปทุม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดให้เรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คิดหน่วยการเรียน หนึ่ง หน่วยกิต ครูผู้สอนคือนางสาวนันทนาดอกไม้ ในระดับชั้นอนุบาล จัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร ครูผู้สอนแต่ละชั้นจะบูรณาการกับการจัดกิจกรรมประจำในแต่ละวัน ผลจากการดำเนินงานในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะนั้นกำหนดให้จัดเป็นกิจกรรมบูรณาการในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ทุกชั้นเรียน ผลจากการจัดกิจกรรมได้ส่งผลกับผู้เรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านทักษะกระบวนการคิด นักเรียนผ่านการประเมินจำนวน สามร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดสี่ ด้านการอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนผ่านการประเมินจำนวน สามร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดสี่ ด้านความมีวินัย นักเรียนผ่านการประเมินจำนวน สามร้อยหกสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ด้านความซื่อสัตย์สุจริต นักเรียนผ่านการประเมินจำนวน สามร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดสี่ และด้านการมีจิตสาธารณะ นักเรียนผ่านการประเมินจำนวน สามร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดสี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง กำลังดำเนินงานจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกิจกรรมการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ แอล ที เอ ของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ควบคู่ไปด้วย และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้ความรู้และข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในการดำเนินงานในครั้งต่อไป
สตอ